เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ socyber นะครับสำหรับคลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่ทำ quest ของด็อกเตอร์มาก่อนแล้วนะครับผมและทำเรือดำน้ำมาแล้วนะครับผมและลงไปในมานิน่าเวลแล้วนะครับผมซึ่งเป็นอัปเดตของ patch นี้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทำอยู่ก็เข้าไปดูคลิปก่อนหน้าของพี่โก้ในช่องได้เลยนะครับผมโอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับจะต่อจาก part ที่แล้วหลังจากที่เราทำเสื้อกันอุณหภูมิความร้อนไว้เป็นที่เรียบร้อยหรือว่าเสื้อกันความร้อนนะครับก็คือต้องไปหาปลา2ตัวนะครับแล้วก็ไปหาหินอินเฟอร์โนนะครับกับลาวาเราก็จะได้เรือดำน้ำสีส้มมานะครับผมแล้วก็เสื้อกันความร้อนนั่นเองนะครับสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับฝากน้องๆช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยและใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราก็จะไปตามหาเบ็ดเล่มใหม่กันนะครับผม จนได้เบ็ดเล่มใหม่กันเลยทีเดียวนะครับ ฝากน้องๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม คลิปนี้ ไปครับผม อันดับแรกก็ให้เราขึ้นเรือดำน้ำไปก่อนเลยนะครับหลังจากที่เราดำลงมานะครับจริงๆแล้วมันจะมีชั้นอีกชั้นหนึ่งนะครับผมนะโอเคเราไปที่คนขับนะครับจากนั้นเนี่ยก็ขับเรือดำน้ำนะครับลงไปเลยนะครับหลังจากเรือดำน้ำของเราเป็นสีส้มนะครับเราก็ไปทางบริเวณช่องใหม่เลยนะครับผมมันจะมีช่องขึ้นมานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับและให้เราขับลงไปอีกชั้นหนึ่งเลยเดี๋ยวมันจะมีอีกชั้นหนึ่งนะครับแรกๆเราก็เดินหน้าไปนะครับผม ตอนแรกๆเนี่ยอุโมงค์น้ำนะครับก็ยังจะเป็นสีส้มอยู่นะครับก็ให้เราขับไปเรื่อยๆนะครับจนอุโมงค์น้ำนะครับเริ่มจะเปลี่ยนสีนะครับ เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วปกติมันก็จะเป็นสีส้มเงี้ยนะครับผมก็เดี๋ยวสักพักเนี่ยมันก็จะกลับกลายเป็นสีเดิมนะครับนี่เมื่อเราลงไปนะลงไปเลยนะครับผมตรงนี้นะครับลึกลงไปอีกนะ อีกชั้นหนึ่งนะครับ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับตอนนี้นะฮะซึ่งยังจะเป็นแบบสีปกติอยู่นะครับแต่เดี๋ยวถ้าเราลงลึกไปอีกชั้นหนึ่งมันจะเป็นชั้นน้ำแข็งนะครับผมซึ่งเราก็จะไปหาเบ็ดใหม่กันที่นั่นนะครับเดี๋ยวไปดูว่าสถานที่ใหม่นะครับผมมันเป็นสถานที่อะไรมีชื่อใหม่ไหมมีปลาใหม่ไหมนะครับโอเคลงไปปุ๊บนะครับจากนั้นนะเราขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะ ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับขึ้นไปเรื่อยๆพอขึ้นไปปุ๊บหนึ่งมันจะมีอุโมงค์อยู่นะครับผมหนึ่งอุโมงค์ตรงนี้นะครับผมมาบริเวณนี้แหละไม่ต้องขึ้นไปสุดนะครับให้เราไปข้างหน้าต่อนะครับ ไปด้านหน้าต่อนะฮะแล้วก็เลี้ยวตรงนี้นะครับเลี้ยวขวานะครับผมมันก็จะมีอุโมงค์ให้ลงไปอีกโอ้โหเยอะแยะแต่แปลกไข่ไข่นะครับ <laughs> ลงไปอีกนะฮะซึ่งอุโมงค์นี้สังเกตว่าสาหร่ายจะเป็นแบบหิมะแล้วนะครับผม หรือว่าสาหร่ายเนี่ยมันจะเย็นจะเยือกแข็งแล้วแล้วมันก็มีอุโมงค์ถ้ำน้ำแข็งไปทะลุนะครับผมยังถ้ำน้ำแข็งอีกโอ้โหชื่อว่า Challenger Deep นะครับผมมานะไปเลยครับ ไปครับคราวนี้เนี่ยเราขี่ไปยาวๆเลยนะครับสุดอุโมงค์ปุ๊บนะครับเมื่อเราเริ่มเห็นน้ำนะครับให้เราทำการขี่ลอยตัวขึ้นไปนะครับผม ไปต่อเลยนะครับนี่เริ่มเห็นพื้นน้ำแล้วนะฮะตอนนี้นะครับ ขึ้นไปเลยครับผมคราวนี้เนี่ยขึ้นไปเลยนี่ บริเวณนี้ครับ นะฮะโอเคครับผมซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราสามารถอัปเกรดนะครับผมเรือเนี่ยเป็นสี ฟ้าได้ด้วยนะครับผมหรือว่าสีน้ำแข็งนั่นเองนะครับมาถึงเนี่ยแนะนำให้น้องๆเนี่ยกด save ตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมเพราะว่า คนที่ไม่มีเสื้อกันหนาวหรือว่าเสื้อกันอุณหภูมิจาก part ที่แล้วนะครับในอัปเดตก่อนๆที่ไปภูเขาน้ำแข็งมาอาจจะตุยได้นะครับผม เพราะว่าขาดอุณหภูมินะครับให้เราเอาตัวไปไว้ใกล้ๆกองไฟนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นแท่น craft นะครับเป็นการ craft เสื้อกันความเย็นนะครับเวอร์ชัน2นะครับอันนี้เสื้อกันความร้อนเวอร์ชันแรกแต่ว่านี่เป็น Grim Suit นะครับ Glimmer Suit Fin นะครับ นะประมาณนั้น Glimmer Fin Suit ดิ นะก็ตรงนี้ก็เราต้องไปหาของตาม quest นี้นะครับแต่ของง่ายๆนะครับคริสตัลเนี่ยสามารถหาได้ตรงนี้นะครับซึ่งเราก็ทำการเอาสว่านนะครับมาขุด บริเวณนี้หรือว่ามาเจาะบริเวณนี้นะครับผมมาก็จะได้คริสตัลนะครับของ น้ำแข็งมานะครับผมมาบางอันเนี่ยเจาะไม่ได้เราก็ต้องเจาะให้ได้เลยนะ <laughs> โอเคเจาะอันที่2ดูนะครับก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยแหละนะครับผมโอเคออกไหม ไอคริสตัลเนี่ยครับต้องมาแล้วแหละนะครับผม มาเรียบร้อยนะครับเป็นไอคริสตัลตัวนี้นะครับผมส่วนที่เหลือนะครับก็จะไปหาได้จาก ถ้ำที่มีเบ็ดนะครับผมเหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่โก้ทำคลิปแยกให้อีกคลิปหนึ่งดีกว่านะครับผมมาให้น้องๆกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งไว้ให้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะลงให้รัวๆเลยโอเคจากนั้น ไปกันต่อเลยครับ สำหรับใครที่มี glider นะครับหรือว่าเครื่องร่อนเนี่ยเราก็สามารถใช้เครื่องร่อนเนี่ยร่อนไปได้เลยนะครับไม่ต้องเดินเหนื่อยๆแต่ถ้าใครเดินแบบนี้แล้วแบบไม่มีเสื้อกันหนาวเนี่ยครับผมแล้วเคยไปเล่นในภูเขาน้ำแข็งมาก่อนนะครับเอาเสื้อกันหนาวของภูเขาน้ำแข็งใส่แทนได้ด้วยนะครับก็คือเสื้อคลุมฤดูหนาวนั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้เราถอดเก็บได้เลย Glimmer Fin Suit เวอร์ชัน1นะครับโอเค ไปครับงานนี้ ใส่อันนี้บินไปเลยครับผมมา ไปเรื่อยๆเลยครับผมไปเรื่อยๆเลย let's go โอเคครับ มันก็จะลงไปยังอุโมงค์นะครับหรือว่าถ้ำน้ำแข็งเดี๋ยวเราจะไปให้ถึงถ้ำน้ำแข็งเลยเดี๋ยวพี่โก้จะใช้อันนี้ไปเลยบินไปเลยเพื่อความรวดเร็วนะ โอเคโอ้โหบินติดๆนะทุกคนต้องบินไปแบบเรื่อยๆนะ โอเค จะง่ายหน่อยนะสำหรับใครที่แบบว่าไปผจญภัยในภูเขาน้ำแข็งมาแล้วนะครับผมแล้วก็ ใช้อันนี้นี่ work เลยแหละ นะฮะเสื้อตัวนี้ work เลย เสื้อฤดูหนาวนะครับของชาวเอสกิโมนะ โอเค ไปเอาโดดเครื่องร่อนไม่ติดอีก เครื่องร่อนร่อนไปครับผมจังหวะนี้ ร่อนไปเรื่อยๆร่อนไปเรื่อยๆ ใกล้ถึงหรือยังนะ เหมือนจะถึงทางขึ้นแล้วนะครับ โอเคทางขึ้นแบบนี้น่าจะใกล้ถึงแล้ว นะครับมีสัญชาตญาณโอเคของนักล่าปลานั่นไง อีกนิดเดียวแล้วฮะ ใกล้ถึงแล้วตรงนี้เราร่อนไปได้ไหมเพราะว่าที่มันเสมอแล้วนะ โอเคเดี๋ยวร่อนไปเลยนี่ น่าจะสุดถ้ำแล้วนะครับนี่ถ้ำน้ำแข็งครับผมโอเคจากนั้นให้เราหยุดตรงนี้นะครับและเบ็ดใหม่ก็อยู่ทางด้านขวามือเลยนะครับ นี่ไงนี่ไงโอ้โหเรียบร้อยครับผมได้เรียบร้อยนะครับราคาก็อยู่ที่ 2,500,000 CS นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาซื้อและดูคุณสมบัติกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับเบ็ดเล่มใหม่นะครับเล่มแรเลยนะฮะหนึ่งในเล่มเทพเลยในอัปเดตนี้มาครับ กดไปครับผมโอ้โหลดความเร็วในการล่อ80โชค110นะครับความสามารถของมันเนี่ยโคตรสุดนะครับบอกเลยเพราะว่า ลบความคืบหน้าหรือว่าเหมือนมีค่า steady เนี่ยครับผมบวกมา20นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นเบ็ดที่ตกปลาเร็วที่สุดในเกมณขณะนี้เลยนะครับผมโอ้โห โคตรเจ๋งเจ๋งไหมทุกคนงั้นเดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่านะครับว่ามันบวกความคืบหน้าให้เราไหมถ้าเราตกปลาไม่ติดลบนะครับมาครับเฮ้ยจริงครับผมนี่บวกความคืบหน้า 20% โคตรเอานะครับสำหรับเบ็ดเล่มนี้เอาแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่โก้ก็พามาตามหาเบ็ดใหม่กันแล้วนะครับผมฝากน้องๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่โก้กันด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปใหม่เป็นอะไรต่อนะครับรอติดตามรับชมได้เลยอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม